สวัสดีครับ นักศึกษาและผู้ที่สนใจหลักการเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ วันนี้ครูอุ่นจะมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อ เงินเฟ้อปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้ค่าเงินไทยอ่อนลง ค่าเงินไทยอ่อนลงคือการผลิต คนเริ่มจะใช้เงินในการลงทุนมากขึ้น คนจะพยายามจะไม่ใช้แรงงานนะครับ เมื่อคนไม่ใช้แรงงานอะไรเกิดขึ้นครับ ในสังคมหรือในเศรษฐกิจในเมืองไทยเงินก็จะเยอะขึ้นปริมาณเงินเยอะขึ้น ราคาข้าวของต่างๆก็จะแพงขึ้นครับ พอแพงขึ้นเป็นไงครับ ก็ต้องใช้เงิน เยอะในการซื้อของ นะพอใช้เงินในการซื้อของเยอะเป็นยังไงครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเงินปริมาณเงินเยอะก็คือเงินเฟ้อคนไม่นิยมทำงานกันนะครับคนนิยมเอาเงินที่มีอยู่ไปลงทุนเพื่อให้มันเกิดเงินขึ้นมานะครับ อันนี้หลักการง่ายๆทำความเข้าใจใน EP แรกก่อน <laughs> เพราะว่า อยู่ที่สถานีรถไฟกระสัง ก็กำลังจะพูดถึงเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบันนี้ในวันที่ 13 ตุลา 2565 นะครับ นี่คือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อก็คือเงินในสังคมมันมากขึ้น ราคาของต่างๆจะสูงขึ้น คนที่ ได้เปรียบก็คือ ลูกหนี้ เสียเปรียบก็คือเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ เราเคยกู้เข้ามาตั้งก่อนสัญญา ดอกเบี้ย 2.5 ดอกเบี้ย 3.00 พอเงินมันเฟ้อค่าเงิน มันต้องใช้ปริมาณเงินเยอะ แต่เราก็ใช้หนี้ในประมาณเท่าเดิมลูกหนี้ก็จะเป็นยังไงครับ ลูกหนี้ก็จะได้รับประโยชน์ ครับ อันนี้เบื้องต้นก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ